เสื้อยืดชาย พี่เมย์บอกมาว่าสเวตเตอร์ วาย ซี มีไหมคะ วาย ซี ตอนนี้ของหมดนะแม่มีแต่ เฮ้ย hood ก็หมดนี่หว่า จะบอกว่า hood เออเป็นไรอะ
อืม
เออ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้พี่ดึงเอง
อ่ะ ตอนนี้ลูกค้าสเวตเตอร์เกาหลีของหมดนะ ลูกค้าต้องอาจจะต้องรอจองนะคะ
ดึงไม่ออก
เดี๋ยวว่า
ฝั่งนู้นถูกแล้ว
อัปเดตเร็วๆนี้ลูกลูกค้าเดี๋ยวรอติดตามได้เลย ใครยังไม่ได้ร่วมกลุ่มนะ เข้ากลุ่มนะคะ กลุ่มไอเนี้ยกลุ่ม ไลน์ Office เอ้ย Open Chat นะคะลูกค้าติดตามในกลุ่มไว้ได้เลยนะคะ
ของร้านเนี่ย
จะได้ติดตามข่าวสาร Facebook ไม่แจ้งเตือนอะไรอย่างเงี้ย แต่ในกลุ่มก็คือเป็นแบบ
เฮ้ย อย่างเอาอ่ะ
อะไร แบบหนึ่งใจเย็น
อย่างเอาอ่ะ
ต้องเอามาสู้แล้ว เฮ้ย
เชอรี่
ว้าว แล้วแบรนด์ในนี้ด้วยแบรนด์มันเลย
อย่างเอาอ่ะ
มันออกเสียงว่าอะไรนะ
อย่างเอาอ่ะ
ใช่เหรอ คริช ตัวแรกเปิดมาประเดิมด้วยเชอรี่ละหนึ่งอาดิดาสค่ะ ลูกค้าวิบอกเลยว่าก้อนเนี้ยนะโอ้โหแบบเลิศจริงอุ้ยผ้าใหม่มากเลยอะ
เฮ้ยโคตร โคตรเอาอ่ะ
ลูกนี้ลูกเดียวนะคะ ใครคือผู้โชคดีก็รอ F ได้เลยนะคุณแม่ อันเนี้ยไซส์ดีนะ ไซส์ดีไซส์ดี เปิดมาเจอ เอ็กซ์ แอล เยอะเลยลูกค้า oversize เยอะนะคะ แต่ส่วนใหญ่ oversize ขายโคตรดีเลย อันนี้ Jack Truck นะคะ Jack Truck ลูกค้านี่ อันนี้เท่มาก Jack Truck ค่ะเห็นไหม เออ งานแบรนด์เยอะ ลูกค้ารอได้เลยก้อนเนี้ยมีอะไรที่ เหนือความคาดหมายแน่นอน เพราะว่ามันเหลือก้อนสุดท้าย
พาเนค่ะ
เฮ้ย มันมีคู่กันด้วยนะ เมื่อกี้สีครีม พี่แฝกได้คู่กันกับตัวนี้นะ น้องหมาน้อย นี่ น่ารักมาก
เฮ้ย
อะไรอีกอุ๊ทำไมหล่อนหยิบได้แต่มันหมานวะ
อีกตัวหนึ่งแล้ว อันนี้ Uniqlo collab กับ
เฮ้ย เขาแลบกับอะไร
บี ที ยี่สิบเอ็ด ค่ะ
เย้
นี
อุ้
่
ย
ตัวนี้ของ rare เลย
ของ rare item เลยนี่ Uniqlo ค่ะเอ่อเป็นเสื้อยืดยืดเปล่าๆเลย Uniqlo ไซส์ L นะคะสีเขียว เนาะนะคะอุ๊ย อันนี้ใครรู้จักบ้างไหม วอนดัชหรอ อ่านว่าอะไร Custom Made ดูอันนี้นี่ใครเล่นสายเสื้อดูให้หน่อยว่ามันมันมันราคายังไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูให้หน่อย นี่อ่ะ ดูให้พี่หน่อย custom custom made อะไรเนี่ยทำเอง ใช่ไหมงานทำเองใช่ไหมตัวนั้น เหรอ ใช่ไหมสวยเนาะโคเอ็นค่ะตัวนี้โคเอ็นนะคะ เป็นงานสกรีนด้านหลังเป็นรูปแจกันดอกไม้นี่เห็นไหมสวยมากโคเอ็นโคเอ็น
เฮ้ย มอสอันนี้คืออะไรนะ
One Piece One Piece One Piece ค่ะ ตัวนี้สีฟ้าสวยมาก ไหน ซีบาวพี่บ้าวเออ <laughs> เออ พี่บ้าวพี่บ้าว อ่ะนี่โอ้ยอันนี้แย่งกันโชว์แล้วลูกค้าดูสกรีนสินะไปลุ้นสกรีนเท่ๆแบบนี้ได้เลย แล้วก็งานไอ้นี่เยอะมากงาน collab งาน
ไนกี้ค่ะ
งานแบรนด์อะไรอย่างนี้อ่าไนกี้นะคะนี่เห็นไหมแม่ งานค้าไซส์ไปเลยนะคะงานค้าไซส์ค้าทรงไปเลยจ้ะลูกค้าจ๋าเออ
เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ
เอช แอนด์เอ็ม ค่ะ Crocodile อีกตัวหนึ่งและของพี่เป็นงาน จี ยู กระเป๋าหน้าตัวนี้สีเรียบเนื้อผ้าดีมากลูกค้า ของ จี ยู นะคะ ตัวนี้งานสีเรียบไปเลยสีเรียบสีพื้นนะ อันนี้ของ จี ยู นะคะ ลูกค้า ตัวนี้มีก้อนเดียวนะ ก็รีวิวเลยรีวิวส่งฟรีนะลูกค้าค่ะ ตัวรีวิวส่งให้ฟรีนะ นี่วันนี้ยืดดำยืดดำมีอะไรอีกนะ มีอะไรอีกนะ เดี๋ยวมาดูกันเลยก้อนนี้มีอะไรเหนือความคาดหมายแน่นอนลูกค้า เพราะว่าเคยเปิดกับลูกค้าเจองานแบบแรๆเยอะเลย
ดิสนีย์ค่ะ
ดิสนีย์ค่ะ
ได้กี่ตัวคะ ได้กี่ตัว
แชมเปี้ยนค่ะ ได้ประมาณตัวนี้ใช่ไหมลูกค้าจ๋าตัวนี้ได้ประมาณห้าร้อยบวกลบนะ
บอสอันนี้เสื้อบอลโลกปะ
ประมาณห้าร้อยบวกลบนะ ลูกค้าขานี่น้องแพรหยิบได้ตัวดีเลยอันนี้ เสื้อบอลโลกเออเสื้อบอลโลกเปิดรีวิวเก้าศูนย์ห้าหรออะไรนะ วันนี้ไม่ได้เปิดเลยลูกค้าเก้าศูนย์ห้าเปิดบ่อยมาก
Uniqlo
Uniqlo ค่ะ อุ้ยอันนี้แบบ Star Wars แบบอืมแบบเลิศอะลูกค้า อันนี้พี่ซูมให้หน่อยได้ไหมเท่มาก มันเป็นเชือก
Supreme ค่ะ
Supreme ค่ะ และของพี่เป็นอ๋อ Uniqlo collab ด้วยรู้จักไหมอันนี้
ปึ้ ง
ไม่รู้จัก <laughs> อ่านี่อ่ะอีกทีหนึ่งมันคืออะไรอะ
แมคโดนัลล์แมคโดนัลล์แบบป้าย
อันของ Guess เหรอ
เอ่อสองหนึ่งหนึ่งค่ะโค้ด
อุ้ยสวยมาก
แมคโดนัลล์ด้วย
นี่ อันนี้ของวิเป็น Guess ซีนนะคะ งานแบรนด์ Guess นะคะ แบรนด์เกาหลีเนาะอันนี้จะไปจิบมา
เอาดอค่ะ
เอาดอต่อเลย เอาดอ เอาดอ โอ้ Uniqlo ค่ะ Uniqlo นะตัวนี้สีเขียว
แบรนด์ฉ่ำมากเลยคุณนะ
แบรนด์ฉ่ำจริงหยิบมาตัวไหนก็เลิศทุกตัวเลยลูกค้า
อเมซอน
นะคะ Billabong ค่ะ โอ้ย
อุ้ยอันนี้อันนี้น่ารักแล้วเนี่ย
ไหนขอดูหน่อย ฮิโนโทริ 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 ไซส์ M น่าจะเป็นเสื้อ
ยู เอส Polo ค่ะ
อ๋อ มันเป็นเสื้อของประเทศญี่ปุ่นเลย แล้วก็เหมือนจะ
ประเทศญี่ปุ่นเลย
เออใช่ มันเป็นระบุแบบชื่อเมืองอ่ะลูกค้า
Under Armour
เนี่ย ฮิโรชิมาเซเออ นั่นแหละ <laughs> ฮิโรชิมาซัปโปโร เยอะเลยลูกค้า นี่ สวยสวยสวย ฮิโรชิมาก็ได้นะ ออกเสียงเหมือนกัน อันนี้ของ จี ยู ค่ะเออ
โอ้ย เอ็ม ทีวี ด้วยอ่ะ
สวยมาก ลูกค้าตัวนี้เสื้อยืดชายนะ อันนี้ของ จี ยู อีกแล้วค่ะ ลายทางนะคะ ลายทาง ลายทางลูกค้าจ๋า
ยูนิโค
เว้ยนี่เท่จัง อันนี้เสื้อ ยู เอส เอ Cotton เลย ธงชาติ ยู เอส เอ มาเลยสวยมาก นี่ลูกค้า มันอเบอร์อเบอร์อเบอร์ Abercrombie ค่ะ นี่ Abercrombie <laughs> สวยมาก Abercrombie ค่ะ แบบว่าป้ายแบรนด์แบบใหญ่เบ้อเร่อเบ้อเทอเลย
พูม่าค่ะ
โอ้แบรนด์เยอะมากลูกค้านะคะ งานเยอะมาก สวย สวยสวยสวยลูกค้า
อันนี้มูจิค่ะ
มูจิ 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 อ่ะ อันนี้ของคอกโคไดลูกค้าจ๋าไว้ก้อนนี้แบรนด์เยอะจังเลย ว้าย มาแล้วค่ะ นี่ มาแล้วค่ะ Dickies ตัวนี้ค่ะ แป๊บหนึ่ง oh my god สวยด้วยนะตัวเนี้ย ดึงให้สกรีนให้ก่อน ฮะ อ่ะ มา Dickies ค่ะ เออ นี่น้องแพรซูมให้พี่หน่อย
.com
Dickies ตัวนี้เลิศมาก ลูกค้างานเสื้อยืดแขนสั้นชาย The North Face โอ
The North Face ดินนี่ค่ะ
้ เยอะมากลูกค้าค่ะ เอาของพี่ Converse จ้ะตัวนี้ค่ะ
Converse ค่ะ
Converse จ้ะตัวนี้ลูกค้าสนูปี้ค่ะ
สโนปี้
Converse Converse โอ Dickies ค่ะ
หุย แบดบอย
อ่า
สวยมาก
ยูนิเซฟ ยูนิเซฟค่ะ ลูกค้า โอ้ เยอะนะนี่ แบรนด์เยอะมากเลย ยูนิเซฟ ตามด้วยของพี่เป็นของ Looney Tunes ค่ะ ป้าย Looney Tunes เลยตัวนี้ลูกค้าค่ะ ป้าย Looney Tunes เลย อันนี้ชื่ออะไรนะ
อันนี้ใบอะไรอ่ะ
ทวิตตี้ <laughs> ขอบคุณมาก ขอบคุณสำหรับคำตอบนะคะ <laughs> เออ ลูกค้า อุ้ยใครสนใจกระสอบนี้ไหม ใครสนใจกระสอบนี้ไหมจ้าลูกค้าขา ก้อนเนี้ยแบรนด์เยอะมาก ลูกค้า แอดฟ้าบอกรหัส ซี เอฟ ให้หน่อยครับ
รหัส ซี เอฟ ลูกรีวิวนะคะ ยอยักษ์หนึ่งห้าค่ะ
Star Wars ยอยักษ์หนึ่งห้า เออ อุ้ยนี่โมนาลิซาลูกค้า สวยมากเลยตัวนี้ นะคะ โมนาลิซา ยอยักษ์หนึ่งห้ารีวิวนะคะ อุ้ยเบตตี้บูทแป๊บหนึ่งนะ
มีลูกนี้ลูกเดียวนะ
ใช
หุยตัวนี้ปะ
่ เอ้ย ฟิล่าเหรอของเธอน่ะ ของพี่ก็ใช่ แต่ว่าไม่ใช่
ของพี่ฟิลล่าไหม
ไม่ใช่ฟิลล่าแต่ว่าเป็น
ว้า
รีวิวโซ
สกรีนเบตตี้
ย
เอาค่
บูฟ
ขอบคุณค่
ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
อุ้ยเบตตี้บูฟแม่ สวยมาก อุ้ยปล่อยแม่อะ สวยอะลูกค้ามีลูกเดียวด้วย แรงมาก โชว์เพลินมากเลยอะแบรนด์มันเยอะ
เอช แอนด์ เอ็ม
เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ อุ๊ย อันนี้เท่มาก
แชมเปี้ยนค่ะ
พี่ปอดูดิ
อุ้ยตัวนี้สวยมาก แชมเปี้ยนตัวนี้
ค่ะ ดูอันนี้แม่ดูดิ แบรนด์นะคะ แบรนด์พวกแนว street ลูกค้าอันนั้นน่ะอย่างนะ
อาดิดาส
อาดิดาสนะคะ อาจจะมีติดติดเนื้อผ้ากีฬาไปบ้างนะลูกค้าค่ะ
เฮ้ย
อะไร
ซูพิมออกอีกแล้ว
อุ้ย Supreme ตัวที่สองโหลแรงมาก
ไม่ซูพิม
Supreme นะคะแบรนด์เยอะลูกค้าค่ะเนี่ยเดี๋ยววิกบูป่ะน่ะใช่ปะพี่มองไม่ทัน
ไซส์ M ด้วย
ฮะ อันนี้อะไรแบรนด์ไหน อันนี้แวนค่ะ ของแวนนะคะ สเก็ตบอร์ดตัวนี้
Uniqlo
อ่า อันนี้แบรนด์แวนนะคะ สเก็ตบอร์ดสวยมาก ลูกค้า ลูกนี้โซเอาแล้วนะ ลูกค้าค่ะ นี่อันนี้ของ Majestic ค่ะ Majestic นะคะ อันนี้คือแบบเพลินจริงลูกค้าชอบมากเลย รีวิวเสื้อยืดแล้วแบรนด์มันเยอะๆ นี่ อันนี้เดี๋ยวโชว์ให้ดูยันก้นกระสอบเลยลูกค้าค่ะ จะได้เช็คงานไปเลยเนาะนะคะ
เอส
ของพี่ Under Armour ค่ะ ไซส์ M นี่ Under Armour นะคะ สีฟ้า ลูกค้า อันนี้อันอย่างนี้ ตัวนี้ซอฟต์แวร์ เอ้ย ซอฟต์แวร์ <laughs> เออ
ชื่อเกมมะ
เออ ใช่ไหม มันป้ายมันซอฟต์แวร์เลยอะไม่รู้ว่าแบรนด์อะไรไหม ฮะ ออกเสียงให้ฟังหน่อย
โอ๊ก
โอ๊กเล่
เล่ yeah
โอ๊กเล่แพงมากเขาว่างั้นลูกค้า น้องแพรซูมป้ายให้หน่อย หลักพันเลยเหรอ จริงเหรอ โอ้ my god เลิศเนาะลูกค้า เออ คุ้มมากคุณแม่ เอ้า
โน
คนที่เอฟไปก็ขอให้ปังๆ
อ๋อไม่ใช่
เลิศๆนะ ลูกค้าค่ะ ขอให้ได้
อารียาไม่ใช่อารียา
กลับมาหลักหมื่นเลยนะ
ฮะ
หลักหมื่นหลักแสนเลย
ของใคร ของหนู
ของพี่พลอย
สวยมากลูกค้า นี่อันนี้เป็นของ เดี๋ยวนะหนูดูก่อน
เฮ้ยมอส อันนี้มันเป็นทีมฟุตบอลนะ
Marvel Comics นี่ Marvel Comics นะ
อันเนี้ย
Japan อ่า Japan อะไรสักอย่างทีมญี่ปุ่น
ของพี่พลอยเหรอ
นี่ อุ้ยอันนี้ นี่ลูกค้าเห็นไหมสกินเยอะพี่อมรรัตน์ขอบคุณมากเลยนะ เดี๋ยวหนูจะโชว์ให้ดูยันก้นกระสอบเลย
ได้กี่ตัวคะอันนี้
ประมาณห้าร้อยตัวบวกลบลูกค้า
ป้ายกิลเด้นตัวนี้
นะคะประมาณสี่ร้อยแปดสิบถึงห้าร้อยตัวบวกลบนะคะ ประมาณนี้ วิฟิล่าใช่ไหม ใช่ พี่เห็นพี่ ฟิล่า
โอ้
ฟิล่า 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 ลูกค้ามีลูกเดียวเด้อ โอ้
<laughs>
มีลูกเดียวเท่านั้นจ้ะ ลูกใหม่ไม่มีแล้ว ลูกค้า ลูกเนี้ยแบบลูกสุดท้ายมันต้องมีอะไรแปลกใหม่ หนูก็ว่างั้นแหละ แปลกใหม่จริงเปิดมาเจอป้ายแบรนด์เชอรี่เลย
อืม
อุ้ยขอโทษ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  ลูกใหม่ เอ้ย ลูกนี้เปิดขึ้นมาน้องแพรหยิบแบรนด์อันนี้มาเลยอะแบรนด์คริสแบรนด์ออกเสียงว่าอะไรนะคริสเหรอ คริสเออแล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่าออกเสียงว่าอะไร แต่ว่ามันตัวหนึ่งมันก็แพงนะ ตัวนั้นอะ อันนี้ของพีนัท อะไรนะ Timberland ว้าย
ยู เอ Polo ด้วย
เอออันนี้ของพีนัทนะคะ มีแบบกระเป๋าตรงอกซ้ายด้วย ของพีนัทค่ะ ลูกค้าน่ารักมาก อุ้ยแบรนด์เยอะอ่ะ ลูกค้า แบรนด์เยอะมากเลย อันนี้อะไรอ่ะ เพลินมากลูกค้า
อุ้ย
ว้าว เจอแล้วค่ะ ตัวนี้ของโคลอมเบียค่ะ เออ ปล่อยแม่งเถอะ
อุ้ย
<laughs> อันนี้ของโคลอมเบียนะคะลูกค้าค่ะโคลอมเบีย
ปล่อยเขาเถอะ
โคลอมเบีย โคลอมเบีย ตามด้วยตัวนี้ Uniqlo Uniqlo นะ อืม โอ้ นี่ ไซส์ดีมากลูกค้า ไซส์ เอ็กซ์ แอล ไซส์ L เยอะ สวัสดีค่ะ พี่ชาวี พี่ชาวี
พี่ชาวีของน้องชิลลี่
ใช่ พี่ชาวี <laughs> เออ นี่เลย สวยมาก อ่ะ โอเคไหมลูกค้าค่ะ อุ้ยก้นกระสอบมาก็ยังแบนอยู่นะ
ดีดินี่ โอเคโคตรดีเลย
ก้นกระสอบมาก็ยังแบนอยู่
อันนี้โคตรมันอะ
ลูกค้า มันจริงแบบโชว์แบบเพลินสามล้านเปอร์เซ็นต์ Adidas collab นั่นอะ
อาดิดาส
Adidas collab สวยมาก
อาดิดาสครับผมสามสามแถบแบบตึง
มาค่ะ ใช่ นี่เลย นี่เลยลูกค้าจ๋า สวยมาก อันเนี้ยสวยมาก อันเนี้ยเขาบอกว่าประมูลได้เป็นพันเลยนะ นี่ อุ้ย อันนี้ Supreme นะคะ อืม แบรนด์เยอะมาก อ่ะ ลูกค้าก้อนใหม่หมดแล้วนะ ลูกค้าขาไปรอจอง ไปรอจองไอ้นี่นะ ไปรอจองรหัสนะฮะ ทำไมจะขอซื้อต่อลูกค้าหรือไง <laughs> เออ อันนี้สวยมากโมนาลิซา ไม่น่าปล่อยนะ คิดว่าลูนี่ตูนค่ะ
ๆครับโคตรสวย
น่ารักมาก นี่เลยอุ้ยลูกค้ามีแต่ตัวเลิศๆเลยเนี่ย เอาใครเห็นไหมหนูบอกแล้วเสื้อยืดนะ ขายดีมาก อันนี้ Converse ค่ะของญี่ปุ่น
หนูชอบตัวนี้ที่สุดเลย
เออ โชว์อีกสักสามล้านรอบอะตัวนั้นอะนี่
นี
เชอ่รี
หนูชอบที่สุดเล่ยดูป้ายอีกทีหนึ่งดูป้ายเพื่อตอกย้ำ นี
ตึ
่
งอ่า นี่ค่ะ ลูกค้า Abercrombie สีเทา พี่จุ๋มหมดแล้วอ่ะ <laughs> เหลือลูกเดียวด้วยเนาะ ตัวนี้ลูกค้าอุ้ยแต่แบรนด์มันเยอะมากเลยอ่ะ อันนี้ ยู เอส Polo นะ อันนี้เป็นของ Star Wars ลูกค้า
Star Wars
เท่มาก ตัวเนี้ยสวยมาก
โคตรสวย
สวยมากจริงไม่เล่นนะ ลูกค้าใครเล่นงานผ้ามือสองนะ
มอส
ราคาเท่าไหร่นะตัวนี้
แปดพันเก้าจ้ะ
แปดพันเก้า
แปดพันเก้า
แปดพันเก้า ลูกค้าก้อนใหม่ไม่มีแล้วนะ ตอนนี้คือลูกเนี้ยลูกสุดท้ายหนูเอามารีวิวเพื่อที่จะให้ลูกค้าเห็นนะ หมดแล้วต้องรอจองล็อตใหม่เลยพี่จุ๋มจ๋า อันนี้ของ Uniqlo ค่ะ
ยูนิโค
Uniqlo collab Peanuts วิอันนี้แบรนด์ใช่ไหม อันนี้แบรนด์ แบรนด์อะไรนะ อันนี้แบรนด์ ดี ซี ค่ะลูกค้า สวยมาก อุ๊ยมีแต่ตัวสวยๆเลย แบรนด์เยอะจริงอันเนี้ยหนูบอกเลยว่าถ้าล็อตใหม่มาเดี๋ยวมาเปิดให้อีกนะคะเดี๋ยวถ้าล็อตใหม่มาหนูเอามาเปิดให้อีกเนาะ
พี่ฟ้า
สวยมากนะคะ เดี๋ยวรอติดตามล็อตใหม่อีกทีแม่แปดพันเก้าราคาโคตรถูกเลย
เยี่ยยี่ ยี่
จริงๆมันราคา เก้าพัน กว่าบาทหรือเปล่าใช่ป่ะตัวเนี้ย เนาะ
อะไรนะ
ฉันว่าตัวเนี้ยราคาปกติมัน เก้าพัน กว่าบาท
ปกติหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยใช่
เอ้ยจริงเหรอ
อุ้ย
เหลือ แปดพันเก้า
เหลือแปดพันเก้า
โอ้โห
โอ้ ลดโคตรเยอะเลย แล้วแม่ดูแบรนด์ดิ ฉ่ำขนาดนี้ทำไม ทำไมไม่มีใครเอาน้องไปเนี่ย ลูกเนี้ยสวยมากเลยอ่ะ
มีแล้วไง
Dickies ด้วยดูดิ
มีคนเอาแล้วไง
ไม่หมายถึงว่าตอนที่เรายังไม่ไลฟ์น้องอ่ะ
อ๋อ
<laughs> สวยมากลูกค้าเสื้อยืดชายใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เสื้อยืดชาย
ลูกค้าจ๋าจดรหัสไว้เลยนะ เปิดจองรอบหน้าจะได้แบบปึ้
เออปึ้งเลยโกดสองหนึ่งหนึ่ง
งทีเดียวเลยเออ
เอ ลูกค้า นะ โกดสองหนึ่งหนึ่ง เอ นะคะ อันนี้คือ โอ้โห แปดพันเก้าจากหมื่นหนึ่งพันนะคะ
หมื่นสองพันเก้า
หมื่นสอง หนึ่งอะ
หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย
โอ้ย ลดโคตรเยอะเลย หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยบาท เหลือ แปดพันเก้านะ ตัวนี้ลูกค้าเสื้อยืดแขนสั้นชายนะคะ เสื้อยืดแขนสั้นชายป้ายโกดงานญี่ปุ่นนะ เก้าสิบกิโลลูกค้าค่ะ รอล็อตใหม่นะแม่นะ ล็อตนี้หมดแล้ว ล็อตนี้หมดแล้วค่ะ นะคะ โอเคแม่ โอเค หนูไปแล้วนะ หนูไป